สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะพี่ชา
แหม มาอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เป็นประเด็นที่หลาย
อืม
ๆ คนสนใจ
อืม
เรื่องราวของการไหว้เทพไง เอาบุหรี่เอาเหล้าเหล้าคงเหล้าขาวบ้างไปไหว้เทพเนี่ยท่านไม่ผิดศีลเหรอ
ค่ะ อ่า
มันได้บุญไหมหรือเราจะบาปไหมล่ะ
โอ้โห ค่ะ
หลายคนอยากรู้อยากรู้
โอ้คิดเก่งเนาะใช่
ช่างคิดนะเนี่ย
<laughs> ช่างคิดมาก คือแบบเป็นอะไรที่แบบว่า
ช่างคิดประดิษฐ์ประดอยจังเลยเนี่ย
โอ้คิดได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ โอเคโอเค
ก็คงน่าจะมาจากประเด็นที่ว่าไหว้ท่านยมทำไมต้องมีเครื่องดื่มชูกำลังเหล้าบุหรี่เบียร์
อ่า อ่าว่าโอเคโอเค อ่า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 
พระศิวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
อ่ะเราพูดแบบนี้ก่อน เทพเนี่ย
ครับ
ศาสนาอะไร
ฮินดู
เออ
อืม
ศีลห้าศาสนาอะไร
พุทธ
ต่างกันไหม
อืมอืม
แค่เนี้ยจบปะ
เออ
<laughs> แค่เนี้ยเอาง่ายๆคิดแค่เนี้ยคือเทพเนี่ยท่านอยู่เหนือศีลห้า
อ่าอ่า อ่า อ่า
เทพคือพระแม่กาลี พระศิวะ
อ่า
พระพิฆเนศพระพรหมพระนารายณ์
อืม อืม
เราดูหนังแขก
อ่า
อภินิหารสุดชีวิตใช่ป่ะปิ้ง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 กระจายตัวพึบพับพึบพับ
อ่าอ่า
โกรธก็โกรธสุดๆ เกลียดก็เกลียดสุดๆรักก็รักสุดชีวิตชุบชีวิตมาจากกองไฟ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า โอ้โห
ถามถึงพระพุทธศาสนามีไหม
อ่าอ่าอ่าไม่มีอ่าอ่า
ไม่มีเรื่องนี้ ทุกอย่างอยู่กับชีวิตประจำวันทำยังไงก็ได้ให้อยู่ในความเป็นมนุษย์อย่างดีที่สุดสุขุมที่สุดแล้วไม่หาเรื่องมากที่สุด
อืม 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 อืม
ไม่หาเรื่องก็คือไม่หาเรื่องให้ตัวเองกับคนอื่น
อืมอืม
อยู่อย่างปลอดภัยเงี้ยคือพุทธศาสนา
อืม
แต่คนไทยเนี่ยพอเรามีศาสนาพราหมณ์ฮินดูจากอดีตเนี่ยค่ะที่มาตั้งแต่สมัยขอมเขมรเนี่ยมาถึงบ้านเราจนตั้งศาลพระภูมิไหว้เทพเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
มันก็เลยทำให้เราสับสน
อืม
การไหว้เทพกับพระ
อ่าอ่าอ่า
เราเอามาผสมอยู่ในสวรรค์เดียวกันซึ่งจริงๆเขาเป็นคนละศาสนาคนละความเชื่อ
อืม อ่า อืม
มันก็เลยตีกัน
ชัดเจน อืม
ทีนี้ถ้าเรามองเนี่ยค่ะ
อืม
เราไหว้หลวงปู่โต
อ่า
เราไหว้เหล้าได้ไหม
อ่า
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บุหรี่ได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ด้วยอ่าอ่า
ทางพระเราก็แยกอยู่แล้วแต่ทางเทพเนี่ยที่รับรักโลภโกรธหลงมีครบเนี่ย
อ่าโอเค อืม อ่ายังมีอยู่
ท่านก็ยังเสวยน้ำจันทร์ใช่ไหมคะ
อ่า
ยังสูบบุหรี่กินเหล้า
อ่าอ่าอ่า
เราก็ดูเหมือนแบบที่เราไป สุวรรณภูมิใช่ไหมที่มีการ
อ่าอ่า
ชักลอกตัวหน้ากันนั้นอ่ะ
อ่า ครับ
อันนั้นเขาก็คือตอนที่กวนเกษียณสมุทรเนี่ยสิ่งที่ออกมาก็คือน้ำอมฤต
อืม อืม
ก็คือเหล้า
อืมอืม
เทวดายังแย่งกันเลย
อืม
ใช่ไหมแย่งกับยักษ์แยกกันพระนารายณ์แปลงมาเป็นผู้หญิงมาแย่งเอาเหล้าไปอย่างเงี้ยทำไมเทพยังแย่งเหล้า
อืมอืม อืม อืม อืม
ท่านก็ต้องการเหล้าเพื่อให้มีความสุขเราดูเรื่องของพระอินทร์
อืม อ่า
เมียเยอะไหม
เยอะ
เยอะมากกินเหล้ามีความสุขก็ยังสังสรรค์ในเรื่องพวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออก
<laughs> อ่า อืม อ่า
ระหว่างสวรรค์ไหนกับสวรรค์ไหนเท่านั้นเองแต่ทีนี้ของจีนใช่ไหมคะของจีนเราก็คิดว่าเป็นพุทธอีก
อืม ชัดเจน ครับ อ่า
พุทธจีนแต่ว่าจีนเนี่ยอย่างเทพกวนอู
อืม
นะคะอย่างเทพองค์อื่นๆอย่างพวกแบบว่า
อืม
เทพพระจันทร์เทพพระอาทิตย์จี้กงพวกนี้เนี่ย
อืม อืม
คือเป็นลัทธิเต๋าไปแล้ว ไม่ใช่พุทธศาสนาพระพุทธศาสนาก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม
อืม อ่า
มีซื่อจาหมวหนีก็คือ
อ่า
พระพุทธเจ้าแล้วก็เป็น
ครับ
ภาษาไทยไม่รู้เรื่องละเย่าซือฝัวคือแบบว่าเกี่ยวกับยาพวกนี้เขาก็จะไม่ถวายเหล้า
อ่า อ่าอ่า ครับ
เขาจะไปถวายเหล้ากับองค์ที่เป็นเทพ
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาแยกกันอยู่แล้วมีแต่คนไทยที่ทำให้ปวดหัวเท่านั้นเองใช่ไหม
อ่า อืม อ่า ชัดเจนเคลียร์เมื่อกี้ภาษาจีนออกมาเป็นยาวๆได้ไหม
เคลียร์นะ หัวงง
<laughs> โอ้หลายภาษา
คือเคยเห็นไหมที่เป็นพระ
อ่า
เหมือนพระพุทธเจ้าอ่ะองค์สีน้ำเงินแล้วก็ถือเป็นเหมือนหม้อยาค่ะองค์นี้แหละใช่
อ่าอ่า อืม อ่ะประเด็นนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่า <laughs> ต้องดูแยกก่อนพุทธก็คือพุทธจริงๆเครื่องนี้คือเป็นพราหมณ์นะเขาเป็นเรื่องพวกนี้ถ้าใครดูหนังอินเดียดูหนังอินเดียจะเข้าใจ
<laughs> ใช่ ค่ะ อืม เออ
เป็นเช่นนั้นแหละเออ
ใช่แยกให้ถูกก็จบแล้ว
เออ ชัดเจนนะครับผมอ่ะอีกหนึ่งประเด็นครับง่ายๆตอบง่ายๆตอบสั้นๆ
อืม ค่ะ เออ
เข้าใจง่ายเข้าใจดีด้วย
อืม
นะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเทปหน้าเรื่องราวของการเลี้ยงกุมารหน่อยไหม
ค่ะ อืม เออ
นะครับน่าสนใจจะเป็นอย่างไรต้องกดไลค์และกดติดตามด้วยเพื่อมาปั๊บได้ดูเลย
จ้า เออ
ดูก่อนใครเดี๋ยวจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยโอเควันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอ้ยโย <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ